สวัสดีครับ อยู่ผมครับเจนเน็กเซียผม วันนี้ก็อยู่ในช่วงรีวิวกันพา วงเล็บกันพาจีน <laughs> ไม่เข็ดนะผมก็ จากที่ผมได้ ทำการประกอบดับเบิลโอนะผมไลเซอร์นะ วันนี้ แล้วก็ข้อตำหนิอะไรทั้งหนาไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะผมวันนี้ก็มาต่อในช่วง ของ Double O Seven Sword นะผมก็ของจีนนะผม วันนี้ก็ปัญหาเดิมที่เจอนะผมโอ้ หนักหนัก ขอเสียบอันนี้แป๊บนึงจึ๊บจึ๊บอย่างดีเนี่ยแพ็คนี้เขาแถมฐานมาให้ ฐานก็จะมีฐานทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังแบบนี้นะผม อันนี้ถอดได้นะ แล้วก็ตัว Seven Sword นี่โอเคอยู่ ตัวดาบนี่แน่นนะ แน่นไม่ต้องติดกาวนะผม ส่วนปืนก็มีช่วงหนึ่งที่มันต่อไปเข้า ผมต้องหักออกแล้วก็ ประกอบใส่ใหม่นะครับผมสรุปคือแน่น แน่นอีกทั้งตัวนี่คือแน่นนะ ยืนได้ครับผมอย่างเงี้ยยืนได้นะ อันนี้เพื่อความสะดวกในการรีวิวเนาะผมจะได้ จับวางไว้นะผมไว้แท่นดีกว่า นะผม จะหนักในช่วงของ มันโอเคนะ ตัวของร่าง Double O ตัวเนี้ยคือมันแน่นกว่าตัวของ Double O Raiser ที่ผมมีอยู่นะ ก็น่าจะเป็นค่ายเดิมแหละ เพราะว่าสติกเกอร์ กังๆเหมือนเดิม แต่ตัวของ Double O Raiser เขาจะแถม decal น้ำมาให้ นะฮะ ส่วนที่มีปัญหาก็คือส่วนหัว โฟกัสไหม นะครับผมหัวเหมือนเดิมนะผมไม่ได้ติดสติกเกอร์นะ เพราะว่า หัวนี่คือตัดแต่งละ มันมีรอยบุบแล้วก็รอยยื่นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็ หลังของหัวเนาะ นี่ เป็นตำหนิเลยนะในอนาคตต้องหยอดกาวนะผม แล้วก็หยอดกาวข้างหน้าแล้ว ข้างหน้าตรงส่วนเนี้ยหยอดแล้วนะผม เขาบิดนะ นิดหน่อย แต่ความแน่นรอบนี้แน่นมาก แน่นไม่หลวมอะยืนได้อะไรได้ ส่วนตัว เนี่ยตัว เขาเรียกว่าอะไรนะด้านจับของดาบเจนซอสสองข้าง ข้างหนึ่งหักละ ฝั่งนี้นะผมเนี่ยผมแปะกาวแล้วกระดาษเสริมหน้าหัก ฝั่งนี้ก็ทำท่ามันจะหักเหมือนกัน ฝั่งนี้นะทำท่ามันจะหักเหมือนกันนะ ตัวนี้ แขน รอบนี้ ตัว PC หลวมหลวมนะครับผมแล้วแขนบิดด้วย บิดเลย บิดเป็นนั่นเลยนะ เนี่ยบิดเข้า จากที่มันจะตรงมาทางนี้มันบิดเข้ามาหน่อยหนึ่งนะครับผม ขางอพับได้ตามปกติเนาะ นะครับ ขางอพับได้ยืนได้แล้วก็ ยืนได้ตามปกตินะ ไม่เอวอ่อนนะ ไม่เอวอ่อนไม่อะไรเลยนะ ซึ่งเอาจริงๆนะถ้าจะซื้อ Double O Raiser ซื้อตัวนี้มาก็ดีกว่า แต่ก็ราคามันก็ไล่ๆกันนะ ตอนแรกผมกะจะซื้อ Double O Raiser ร่าง แคนซัม ฟอร์ม ก็คือร่างแดงอ่ะ ไม่ซื้อนะผม เดี๋ยว ผมขอ ประกอบแบบ อันนี้ให้ดูแล้วกันนะ ดาบนะผมมันจะมีหัวของ เจนเบลดนะผมเป็นปืนได้นะ อันนี้ครับผมหนึ่ง แล้วก็แบบยื่น แบบที่เป็นแส้ นะครับผมหลวมหน่อยนะ เป็นลวดนะครับผม แล้วก็ส่วนหัวเข่า ผมตัด เผลอตัดนะไม่ได้ดูว่ามันไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้ ส่วนหัวเข่า ดาบประกบแน่นไหมนะผมก็ หลวมนิดแม่นนะมันก็สนิทพอสนิทอยู่นะครับผม แต่นี่มันจะอ้าหน่อยๆแต่ตอนจับนี่ไม่หลุดไม่อะไรนะ ตรงไหนที่ผมคิดว่าจะหลุดเนี่ยมันผมยากาวไว้ก่อนเลย นะครับผม อย่าง ตรง แขนนี่ ใสๆ ตรงใสๆนี่ผมยานะ ยาใส่กาวมาเลยนะครับผม ตรงแผ่นใส ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องแผ่นใสสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะ ติ๊กเกอร์ก็เหมือนกันนะผม กาวไม่ดี ติ๊กเกอร์กาวไม่ดีเลย เลยไม่ติดเลยนะครับผมเดี๋ยวหาสีมาพ่นเอาก็ได้ นะส่วนเขาส่วนอะไรเงี้ยเขานี่คือ ต้องใช้อะไรนะ ปากกาสีอะ มาใส่เอานะครับผม แล้วก็ เรื่องรอยเรื่องอะไรอย่างนี้มันก็โอเคอยู่นะ อันนี้ก็เหลือเรื่องแต่งตรงขอบตรงอะไรนะผม ขัดเยอะอยู่นะ ขัดเยอะอยู่นะขัดตรงหัวต่อ ตรงไอ อันเนี้ยตรงไหนที่ไม่สนิทนะขัดตรง ส่วนที่มันยื่นออกมาเป็นตัวเมีย นะครับไม่ใช่ตัวส่วนของตัวผู้นะที่ยื่นอ่ะคือส่วนที่มันเป็นรูตัวเมีย ขัดให้มันยุบหน่อยนึงแล้วก็ลองประกอบดู เข้านะผมเข้าสนิทก็คือมันพลาสติกมันยื่นเยอะเกินไปมันเลยไม่แน่น นะครับผมนี่มันดู ไม่หลวมไม่โยกไม่เยกเลย ตามจริงคิดว่าโยกเยกนะหนักขนาดเนี้ยนะครับผม น้ำหนักสองข้างน่าจะเท่ากัน นี่อันนี้ก็เป็นฉลอง 200 sub นะครับผม ก็ถามว่าทำไมถึงต้องฉลองด้วย 200 sub พนันกับแม่ผมไว้นะครับผมว่าจะถึง 200 sub ไหม สรุปคือถึงนะครับผม ต้องขอขอบพระคุณจริงๆ ครับคนที่ กดติดตามเนาะ เรื่องไลฟ์สด ตัวของเกมไอSoul Land New World นะครับผม อันนี้ผมต้องเอาจริงๆผมไม่ค่อยมีเวลาเลยทำงานส่วนที่บ้านด้วยอะไรด้วยขายของด้วยนะครับผม ขายของคือขายของตลาดนัดนะ ไม่ใช่ขายของที่บ้านนะ ก็คือเอาผักที่บ้านอะไปขายที่ตลาดนัดนะ แล้วเงินก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าผมเลย เข้ากระเป๋าพ่อแม่หมด <laughs> ก็เลยไม่มีตังค์ไปซื้อหุ่นแท้นะครับผม อันนี้ที่ได้ก็คือพนันกับแม่ว่า จะถึง200 sub ไหมนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย